สวัสดีครับ ผมยงครับผม大家好我是荣วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ หมวก และรองเท้า หมวกและรองเท้า帽子及鞋子帽子 หมวก 遮阳帽 หมวกกันแดด便帽 หมวกแก๊ป学士帽 หมวกรับปริญญา 宽边帽 หมวกปีกกว้าง 皮靴 บูทหนัง 运动鞋 รองเท้ากีฬา 拖鞋 รองเท้าแตะ 靴子 รองเท้าบูท 便鞋 รองเท้าผ้าใบ 胶鞋 รองเท้ายาง 高跟鞋 รองเท้าส้นสูง 溜冰鞋 รองเท้าสเก็ต 皮鞋 รองเท้าหนัง 袜子 ถุงเท้า 丝袜 ถุงน่อง 鞋带 เชือกรองเท้า 鞋油 ยาขัดรองเท้า 加油สู้ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ 谢谢。